ตอนนี้เราอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้ กับงานแฟร์จักรยานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมไปที่ไต้หวันมาแล้ว ผมคิดว่าไต้หวันเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าวันนี้บอกไว้ก่อนเลยครับว่าสเกลมากกว่า 4-5 เท่าของงานไต้หวัน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับผมก็จุดประสงค์ในการมาครั้งนี้นะครับผมก็คืออยากจะมาหานวัตกรรมใหม่ๆ มีสินค้าอะไรดีๆ เด็ด ๆ นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า ขออนุญาตใส่แมสนะครับผมเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยก้าวแรกที่เข้ามานะครับผมก็จะเจอ นวัตกรรมของ Phoenix นะครับผมก็คือรถจักรยานไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็แน่นอน Giant ครับ Giant ก็แน่นอนครับเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนี่ใช่ไหมสำหรับตัว TCR ตัวใหม่นะครับผม วันนี้จะให้มาดูตัวสี ใหม่ ในที่สุดเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผมสำหรับล้อ Cadex ไม่ได้ใช้ spoke อีกต่อไป ใช้เป็นคาร์บอนนะครับผมแล้วก็เป็นชิ้นเดียวออกมาอย่างนี้เลย ครับก็คือเป็นบล็อกเดียวแล้วออกมาแล้วก็ทำซี่ออกมาเลย ก็เลยมีน้ำหนักที่เบามากๆเขาไม่ได้เขียนไว้นะว่าฟันธงไว้ที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ให้ดูเทคโนโลยี การขึ้นซี่ นี่คือ Reacto ตัวใหม่ครับ ตัว 8,000 ได้ Excellent Reward ด้วยนะครับผม Excellent Reward กับล้อเรโนครับ อ้วนมากดูขอบยาง จริงๆแล้วฮอใหญ่ๆอ่ะมันเป็นตัว ชูโรงเฉยๆเหมือนว่า จะมาแชร์เทคโนโลยีต่างๆ ว่า ตัวไหนเปิดตัวอะไรมาบ้างอะไรนะครับผมก็จะเป็นฮอใหญ่ส่วนมากเนี่ยฮอที่เหลือที่อยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นพวก OEM ต่างๆ จะเป็นโรงงานที่ผลิต จะเป็นพวก ขอบล้องานสีอะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวให้ดูนะ ครับ คุณอยากได้น็อต คุณอยากได้ ชิ้นส่วนไหนๆของจักรยานนะครับ ก็สามารถดูได้ ครับสี painting ต่างๆ เลือกสีกันได้ ลืมแนะนำนะครับวันนี้เราอยู่กับ เสี่ยโยจาก Lego Bike นะครับผม เรามาด้วยกัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ L2 ครับก็เทคโนโลยีก็ไปเปิดตัวที่ไต้หวันกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ให้ดูหน้าดูตา เปิดตัวตัวใหม่ครับ จะเป็นตัว ไตรกีฬาละ ตัวไตรก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับก็ชิป เบรกก็จะเป็นระบบของไฮดรอลิกนะครับผมสำหรับตัวดิสเบรก รถไฟฟ้า3ล้อ ยี่ห้อในตำนานแฟนติก พร้อมกับเครื่องของยามาฮ่า น็อตทุกอย่างแปลกๆนะครับเกี่ยวกับของจักรยานน่ะ ก็มีจำหน่ายหมดเลยอย่างเช่นตัวเนี้ย นะครับที่มันเอาไว้ connect กับบอนโจต่างๆก็มี นะครับน็อตตัวหนอนอันเนี้ยหัก พังกันบ่อยมากเลย ที่จีนก็มีขายนะครับตัวยึดตัวดิสเบรก นะครับของตัวชิมาโน่ แล้วก็เนี่ยครับตัวปรับต่างๆอันเนี้ยก็หักกันเยอะนะครับตรงที่ตรงมือ นะครับ เจ๋งมากมีทุกอย่าง นี่เรามาอยู่กันที่คอนนาโก้นะครับผมยังไงก็ต้องขอแวะหน่อยคอนนาโก้ไม่ไหวครับ ชอบจริงๆเลยกับ C68 นะครับผม รถในฝัน นะครับ V4 ตอนนี้เราอยู่ที่ Wheel Shop ครับ แน่นอนที่เราจะมาดูตอนนี้ก็คือชุดเกียร์จาก EDS ครับ มาดู Product Line ของ EDS มีอะไรบ้าง เป็นของจักรยานไฟฟ้า ส่วน ตัวใหม่ มีตัวใหม่ตัวนี้เราไม่เคยเห็นกันนะครับ เจ๋งมาก มีปั๊มเบรกในตัว วัสดุก็เป็น CNC นะครับ เป็นเบ้าเป็นเบ้าเลย แล้วก็กด นะครับ ตัวมือมาพร้อมปั๊มเบรกขายเบรกในตัวไปเลยครับ ตัวนี้ นะครับ เบรกซ้ายขวา อ๋อ ตัวนี้เป็น อ๋อ New Design ครับ พูลี่ ทำเป็นแบบวงๆแบบนี้แล้วครับ ของตัวใหม่ นี่ของเสือหมอบ นะครับ ก็ยังตัวนี้ตัวเหมือนเดิม ถ้าเป็นของ EDS ตัวใหม่นะครับผมตัว TX พูลี่จะมาใหม่ นะครับ แล้วก็ ด้านจานด้านหน้า โอ้ สวยสวยสวย ปั๊มเบรกครับ เจ๋งมากนะครับ บูธของ Wheelshop EDS มีไอเทคโนโลยีใหม่ๆ เขาขายกันด้วยเหรอเนี่ย ซื้อกลับบ้าน เรามาดูเทคโนโลยีของบาฟางครับ กับพวกมอเตอร์ไฟฟ้า นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหลายๆคนที่ปั่นจักรยานเป็น hobby นะครับ ก็อยากจะได้ไฟฟ้าเข้ามาช่วย ทำให้ชีวิตมันสบายขึ้น แต่เอาจริงๆนะถ้าเป็นต่างประเทศอะอากาศดีๆแบบว่า 18 องศา 25 องศาอะไรเงี้ย มันมาแทน รถมอเตอร์ไซค์ได้ หมายถึงว่ามีมอเตอร์แล้วก็ปั่นไปปั่นมานะครับผมทำงานส่งของอะไรต่างๆเนี่ยมันคืออนาคตนะสำหรับผมอะผมว่าแต่ว่าบ้านเราอะมันแบบ 40 องศาอย่างเงี้ยคุณอยากจะปั่น จักรยานไปทำงานแล้วก็มีไฟฟ้าอย่างงี้เหรอเงี้ยครับ อันนี้เนี่ยคือข้อเสียเปรียบของอากาศนะบ้านเรา
Tonight, you said goodbye, and I.
ตอนนี้เราอยู่ในงานเลี้ยงของ แคมป์นะครับเนี่ยที่ใส่เสื้อสีเหลืองๆเนี่ย คือแคมป์ คืองานขอบคุณลูกค้า ฐานลูกค้าต่างๆทั่วโลกนะครับผมมีทุกประเทศเลยโต๊ะที่ผมนั่งอยู่ก็นั่งกับอินโดนีเซียนะครับ